สวัสดีครับพี่น้องครับ ใช่พี่น้องครับผม
เปียกเหยียบเข้ามา จีนเหยียบเข้ามา เอาเหยียบมา
ขออนุญาตถ่ายคลิปครับผม
อีก7 นาทีนะครับ
เอานั่งนั่งเลยครับพ่อผมตีถ่ายคลิปครับผม
ประมาณนั้นนะครับ
ให้เปาเป็นหัว
นี่นะครับช่วงนี้ก็ก่อนที่ทำการ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ
พี่พบซ้อมก่อนได้นะครับอีก 5 นาทีนะครับอีก5นาทีนะครับ
พี่น้องนะครับช่วงนี้ก็ กำลัง
ซ้อม EDM ก่อนได้นะครับ
จัด
เพราะว่าปล่อยออกไปนี่เต็ม
นี่อยู่นะครับ
TikTok เลยนะครับนี่
เอมมี่ปัดช่องไปลูก
จัดฉากจัดเวทีครับผมนะครับ
มี jingle
สับไปนู่นแม่สับไปนู่นสับไปอยู่ข้างพี่ต้น
เออ เอ้ย
อันนี้อย่าไป
โอ้ย โอ้ยเนาะ
สอบว่า EDM สอบว่านี่ ซ้อมเอาไปเลยครับ ไม่ต้องรอครับอีก2นาทีอีก7นาทีเองนี่เอาเลยครับปล่อยเลยซ้อมก็ไม่ต้องรอบนเวที
อันนี้คือเตรียมความพร้อมครับพี่น้องครับ นี่นะครับ จากแสงสีเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเตรียมการก่อนนะครับ ช่วงเตรียม
ทันสมัย
ความพร้อมครับ
เปิดมิติใหม่ กับหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสง สี
ซ้อมนะครับ
เสียง
ซ้อมก่อนทำการไลฟ์สดนะครับ
เตรียมเดินนะเตรียมเดิน5 6 7 8เดินไป
สาวน้อยสองหู
เป็นหน้ากระดาน
พี่หนุ่ยเก็บเพชรให้หน่อยหนุ่ย
ปัดเข้ามาให้เข้ากัน
พี่หนุ่ยเก็บเพชรตรงบอกให้หน่อย
โอเค แล้วก็สวัสดี
เก็บเพชรเก็บเพชร
ก็เหมือนกันปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ตั้งแต่ปางไปถึงนู่นออกนั่นเลยตั้งแต่เนี่ยปางไปถึงนู่นออก
24 กันยายนนี้ อย่าลืมอย่าพลาด
5, 4, 3, 2, 1.
อันนี้คือซ้อมนะครับพี่น้อง
คนกดให้ลงอีกไหนนะ กดลงอีกที่รัก
โอ้นะครับ ตัว บ่บอกหยังหลายครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งฉากแสงสีเสียงครับนะครับ นี่แหละนะครับอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามที่พี่น้องรอคอยและลอยคอมานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราจะทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ แต่ว่าก็สิไปลงหลังจากที่เพิ่นลงไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วก็แล้วกันนะครับ บางช่วงบางโชว์นะครับเราบ่สามารถเอาลงให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับ โชว์ไหนที่บอสโจอนุญาตให้ถ่ายเราถึงจะถ่ายนะครับ อันใดเพิ่นบ่อนุญาตเราบ่สามารถ ถ่ายได้นะครับ
ฮัลโหลอ่ะที่รัก ตอนแรกมันจะเป็น EDM ก่อนหมอลำจะยังไม่ออกนะฮะ พอเพลงดับปุ๊บเราค่อยเดินมาเป็น blocking นี้ถ้านั้นเราตอนนี้เราห่างไปก่อน ใช่อ่ะ blocking ซ้อนเลย blocking ซ้อนเมื่อกี้อ่ะกับ blocking ซ้อนใหม่ที่รัก อ่าใช่พอเราออกมาจะเป็น blocking นี้โอเคไหม ทีนี้เพลงชีวิตหมอลำขึ้นป้ายแต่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  แต่ แล้วก็สวัสดีปึ๊บแล้วก็เคลียร์ออกเหมือนเดิมโอเคไหมจ๊ะ อันที่ตอนนี้แบ่งฝั่งออกไปก่อนจ้ะฝั่งนี้จะต้องเป็นปันปันเดินนำ
ทีมงานพระเอกนางเอกครับขึ้น standby
ขึ้นไปชั้นสอง ก่อนได้ไหม
ครับ อันนี้ก็คือโชว์ นะครับ คัดแค่บางโชว์นะครับมาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้นะครับ คัดแค่บางโชว์ นะครับ แต่ยังไม่ใช่โชว์ใหญ่ๆนะครับโอ้มันปีนี้โชว์ใหญ่โชว์อลังการหลายครับพี่น้อง
ศิลปินมาเป็นหน้ากระดานตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นเพลงนะครับโอเคไหมครับโอเค
โอเคครับ1 นาทีครับเตรียมปล่อยเลยครับเหลืออีก1 นาทีครับ
ใช่ปันฝั่งนี้ปันเดินนำฝั่งนู้นปาล์มเดินนำ
อีก1 นาทีนะครับ เป็นการเปิดตัวฉากแสงสีเสียงนะครับ5 4 3 2 1เริ่มครับ สุกๆมันๆเฮงๆปังๆดังๆครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เปิดมิติใหม่ กับหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสง สี เสียง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
แดนเซอร์จากจอเลยครับแดนเซอร์ลงจากจอเลยลูกลงไปก่อนครับ ลงจากจอเลยครับ
24 กันยายนนี้ อย่าลืม อย่าพลาด
Five, four, three, two, one.
พี่น้อง
ฟ้าช่างบันดาลสอนช่างบันดล ชีวิตของคนต้องดิ้นรนทุกวันไป หากินเลี้ยงตัวเอาไว้ งานอะไรทุกคนต้องทำ จะตรากตรำอย่างไรก็ต้องสู้ เท่าที่รู้สู้ทุกวัน ดันที่จะตาย
ชีวิตหมอลำถูกชอกช้ำพเนจร แรมร้อนทั้งหญิงและชายทั่วไปตามงานประเพณี รางวัลดีก็พอมีใช้จ่ายสำคัญลูกอย่างยาย ไม่มีใครเขาอยากจะมอง โอ้หนุ่มหมอลำหมอลำตะลุงอุรา จะมีใครเล่านาช่วยซับน้ำตารีบมานักร้อง หากสงสารนักร้องจะได้มองเป็นอื่นเลย
ชีวิตหมอลำสุดชอกช้ำให้จำนน สู้อดทนดิ้นรนหวังสังเอยทุกอย่างไม่เคยที่จะละอา เป็นหมอลำร้องลำไม่น้อยหน้า
แฟนแฟนจ๋า โปรดเมตตาหมอลำ หมอลำจากทุ่งกุลา จะมีใครเล่านา ใส่ซับน้ำตารีบมาจับจอง หากสงสารนักร้องอย่าได้มองเป็นอื่นเลย หมอลำ หมอลำจากทุ่งกุลา จะมีใครเล่านา ใส่ซับน้ำตารีบมาจับจอง หากสงสารนักร้องอย่าได้มองเป็นอื่นเลย ชีวิตหมอลำสุดชอกช้ำให้จำนน สู้อดทนดิ้นรนหวังเสมอ ทุกอย่างไม่เคยคิดจะละอา เป็นหมอลำร้องลำไม่น้อยหน้า แฟนแฟนจ๋า โปรดเมตตาหมอลำ
ชุดแดนเซอร์มันงามโพด งามกว่านักร้อง งามอีหลี ขอบคุณพี่น้องครับ นะครับ หาพ้อคลิปต่อไปครับ